นะครับข้อ10นะครับก็เป็นเรื่องลำดับความสำคัญของเครื่องหมายเนาะ เพื่อจะใส่วงเล็บเนาะ ดูเครื่องหมายรอบ5เศษ1ส่วน2มีบวกมีคูณคูณสำคัญกว่าก็ใส่วงเล็บคลุมการคูณ ดูเครื่องหมายรอบๆ8นะครับ คูณกับลบก็ใส่วงเล็บคลุมการคูณก็ถูกแล้ว ต่อไป ดูเครื่องหมายรอบๆ12เศษ1ส่วน4มีลบกับมีหารหารสำคัญกว่าก็ต้องใส่วงเล็บคลุมการหาร มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ3ส่วน8บวกด้วย5เศษ1ส่วน2 11ส่วน2แล้วไปคูณ8ลบด้วย12เศษ1ส่วน4เมื่อหารด้วย2นะครับก็กลายเป็น6กับเศษ1ส่วน8นะครับ บางคนก็อาจจะไปทำเป็นอย่างนี้ใช่ไหม49ส่วน4นะแล้วเดี๋ยวพอหารด้วย2เขาก็ทำเป็นคูณ1ส่วน2เขาก็จะได้49ส่วน8ก็6เศษ1ส่วน8ครับนะ แต่ถ้าที่ครูทำครูมองแบบนี้นะ12ซึ่งมันรวมอยู่กับ1ส่วน4เนี่ยมันโดนหารด้วย2 12โดนหารด้วย2ได้6 1ส่วน4โดนหารด้วย2มันต้องน้อยลง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่1ส่วน2นะ ไม่ใช่บอกว่า4หาร2ได้2เลยกลายเป็น1ส่วน2นะ ตอนนี้1ส่วน4หารด้วย2น้อยลง2เท่า เหลือครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งของ1ส่วน4ต้อง1ส่วน8โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น12เศษ1ส่วน4หารด้วย2ก็จะได้6กับ1ส่วน8นะครับ หรือ ใครจะใช้วิธีทำเป็นเศษเกินก็จะแบบนี้นะ โอเค เก็บไว้ให้ดูแถวๆนี้แล้วกันนะครับ แล้วแต่แต่ละคนเลือกลูก เลขมันไม่ได้เยอะ มันก็ทำได้อยู่ อ่ะมา2ไปตัด8ได้4งั้นตรงนี้ก็ได้44แล้วไปลบด้วย6เศษ1ส่วน8 เพราะฉะนั้นตอนนี้มันคือ44กับอีก3ส่วน8ลบออก6กับ1ส่วน8จำนวนเต็มลบกัน44ลบ6จำนวนเต็มลบกัน44ลบ6แล้วก็เศษส่วนลบกัน3ส่วน8ลบ1ส่วน8จับเอาค่า ของกลุ่มจำนวนเต็มกับกลุ่มเศษส่วนกลับมารวมกันเสมอ38 3ส่วน8ลบ1ส่วน8ก็เหลือ2ส่วน8 2ส่วน8ตัดทอนก็1ส่วน4